ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวเองไปสอบแล้วสอบตก หรือฝันว่าเกือบจะเรียนจบ แต่ต้องเรียนซ้ำชั้นเพราะสอบตก ความฝันนี้เป็นฝันดีค่ะ ฝันว่าต้องเรียนซ้ำชั้น เป็นความฝันที่หมายความว่าท่านจะก้าวหน้า ท่านจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะมีคนให้การสนใจเยอะ ฝันว่าสอบตกจนต้องเรียนซ้ำชั้นนี้ แปลว่าจะได้คืนดีกับเพื่อนเก่า จะได้คืนดีกับเพื่อนเก่าหรือคนรักเก่าค่ะ จะมีการคืนดีกัน หน้าที่การงานก้าวหน้า มีดวงอาจจะมีการเจรจาตกลงมั่นหมายเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งงานค่ะ เป็นความฝันที่ดีค่ะ สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย ท่านจะมีเสน่ห์ จะมีคนมารักมาชอบ เป็นความฝันที่หมายถึงจะได้คืนดีกับเพื่อนเก่า คนรักเก่า หน้าที่การงานมีความก้าวหน้า จะได้รับข่าวดีในเรื่องหน้าที่การงานค่ะ เลขนำโชค เลขนำโชค สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง สี่ หก สอง หก สาม แปด สาม หนึ่ง สี่ หก สอง หก ค่ะ